สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฟนคลับเล่าสาเหตุแม่หมูอันฟอลนายใบเฟิร์น ถ้าเรื่องจริงฟังแล้วเห็นใจ ดราม่าเห็นต่างไม่ควรวิพากษ์ แฟนคลับเล่าสาเหตุแม่หมูอันฟอลนายใบเฟิร์น ถ้าเรื่องจริงฟังแล้วเห็นใจ ยังเป็นประเด็นที่ทำให้สงสัยว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังแม่หมูพิมพ์ปากกาอันฟอลโล่อินสตาแกรมของลูกชายนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแฟนสาวหวานใจยิ่งแม่หมูออกมาบอกว่าน่าสงสัยน่าจะเกิดจากระบบ แม่เองก็ยังงงกับระบบ ยืนยันไม่ได้มีปัญหา แม่ก็ทำได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ ล่าสุดในโลกโซเชียลมีการแชร์ทวิตจากแฟนคลับ ออกมาเล่าสาเหตุอันฟอลโล่ด้วยว่า จากที่เราติดตามนายมานะ แม่เป็นคนที่ขี้งอนอยู่แล้ว ส่วนตอนนี้ต้องเข้าใจว่าแกไม่มีชีวิตคู่ ไม่มีญาติ ไม่มีกลุ่มเพื่อน มีแต่ลูกชาย และลูกชายโตพอแล้ว ที่ใช่ว่าจะคุยกันได้ทุกเรื่องตอนออกไปทำงานแกก็ยังได้พบปะผู้คนมีสังคมบ้าง แกก็แฮปปี้มีเพื่อนคุย แต่ตอนนี้สุขภาพไม่ดีและอายุมากขึ้นแล้ว ทำให้ไม่ได้ออกไปทำงานกับลูกแล้ว ทำให้คนอื่นมาดูงานแทนน้องนาย แกก็อยู่บ้าน เลี้ยงแคสตักเป็นหลัก ช่วงที่หยุดทำงานแรกๆเคยบ่นว่าเหงา และบอกตนเองว่าเป็นป่วยซึมเศร้า และแกยังไม่ค่อยมั่นใจในรูปร่างตนเองเท่าไหร่ ไม่อยากออกกล้องด้วยวัยทองแล้วด้วยมีคนแนะนำให้เลี้ยงสัตว์แก้เหงาก็ไม่อยากเลี้ยง กลัวตายไปแล้วจะเสียใจ วันดีคืนดีก็น้อยใจลูก น้อยใจแฟนลูก น้อยใจผู้จัดการลูก น้อยใจแฟนคลับลูก น้อยใจสไตลิสต์ด้วย ใครที่ค่อนข้างจะสนิทกับแกก็คือโดนยกแก๊ง เหมือนแกควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนช่วยกันรักษาใบเฟิร์นก็ดูจะรับมือได้ เป็นคนมองอะไรในแง่บวกและมีวุฒิภาวะคอยให้กำลังใจนายและนายก็คงเครียดแหละ แม่ป่วยก็ต้องรักษา แต่มันไปกระทบกับแฟนและทีมงานด้วย ต้องมารองรับอารมณ์สวิงของแม่ ก็ต้องจับมือผ่านกันไปให้ได้ ท่ามกลางหลายมุมมองที่เห็นแตกต่างกันไปว่าเรื่องจริงเห็นใจมากๆ บางทีก็มองไปอีกมุม ลูกก็ต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ น้องนายก็โตมากแล้ว ปล่อยเขาบ้างเถอะ งงมาก คำตอบหลายคนมาก วิเคราะห์แบบฉากๆ เหมือนไปนั่งใต้เตียงเขาเลย ทำไมรู้ละเอียดจัง คือบางเรื่อง แค่ฟังก็พอมั้ง มันเซนซิทีฟเกินไปที่จะมาวิจารณ์ ทั้งที่ไม่รู้ข้อเท็จจริง เรื่องโรคซึมเศร้า เหมือนพูดกันเป็นฉากๆ ยังพาเขาไปหาหมอเอง งงใจ ถ้าเขาเป็นจริง ยิ่งต้องเงียบ และหยุดวิพากษ์ปะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ